แต่เวลาคุณพูดถึงอนาคตต้องพูดดีไหมคะ อนาคตฉันจะเป็นมหาเศรษฐี อนาคตฉันจะเป็นคนรวยช่วยเหลือผู้คน อนาคตฉันจะ แบ่งปันช่วยเหลือผู้คนมีความสุขในทุกๆด้าน มันมีคำที่ทำให้เราเข้าใกล้มากกว่านั้นอีกนะ อนาคตอันใกล้เนี้ยเดี๋ยวฉันว่าจะทำบุญเดือนละล้าน ใจเรามันฟูไหม ทำบุญอะไรก็แล้วแต่ล้านหนึ่งทำไมก็มีปัญญา เป็นไงคะจักรวาลได้ยินปั๊บโอ้โหรีบขานรับเลยนะ แต่กี่คนที่กล้าทำบุญเดือนละล้าน ที่คุณไม่กล้าทำเพราะคุณดูว่าปัจจุบันกูยังไม่มีจะแดกเลย เราเลยไม่กล้าคิดพลาดมาก คีย์สำคัญนะคะ คือการที่คุณต้อง ทำอย่างไรก็ได้ให้อนาคตคุณเป็นการรับใช้คน พอหนูวางอนาคตที่เป็นการรับใช้คนช่วยคนได้นะคะจักรวาลจะเห็นเราขั้นสุดเลย แต่กี่คนที่กล้าพูดถึงอนาคตตัวเองแบบนี้ confirm ค่ะ สิ่งที่จะโอบอุ้มชะตาคุณให้ไม่มีวันตกเลย คือการที่คุณรับ